สวยหวานผมหางม้านะครับ
ค่ะ
Being proud of myself, being proud of my people.
ภูมิใจในตัวเองและ
I've always wanted to be here since I was very young.
ผู้คน ที่คอย สนับสนุนเธอนั่นคือคนไทยทั้ง ประเทศนั่นเอง
เธออยากจะอยู่บนเวทีนี้ตั้งแต่เธอ เด็กๆนะคะ
It was my dream to be here representing Thailand.
เป็นความฝันของเธอค่ะ เป็นตัวแทนประเทศไทย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ